สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับที่คุณเห็นอยู่นี่ควันขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่ารถมีปัญหานะครับ แต่ตอนนี้ครับสำหรับ mclaren คันนี้ฮะ ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะครับ เรากำลังทำการฟอกเบาะแบบ steam อยู่ครับ ก็คือการใช้ไอน้ำในการทำความสะอาดนะครับ ก็คล้ายๆกับการซักแห้งแหละ แต่มันไม่ซักแห้งตรงที่ว่ามันมีความร้อนนะครับทำให้ตัวหนัง Alcantara เนี่ยออกมาได้อย่างสะอาดนะครับ ขอดูหน้าแป้นหน่อย นี่ ตรงนี้ก็จะสกปรกเล็กน้อย เพราะว่าส่วนนี้จะไม่ได้เท่าไหร่ ขอดูเบาะหน่อย ทำตรงเบาะได้เลยเนี่ย สามารถทำตรงเบาะได้เลย ทำตรงเบาะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงเบาะก็จะลักษณะอย่างนี้ เท่ากับรถคันนี้ก็จะได้รับการฆ่าเชื้อนะครับ เป็นทั้งคันเลยนะครับ การฟอกเบาะลักษณะนี้นะ ข้อดีของมันคือนะฮะ มันทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการแห้งเนี่ย เดี๋ยวหนังพวกนี้เราจะตากสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปนะครับ นี่ครับ steam ครับ สวัสดีครับ